สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกผมอีกแล้วนะครับ ผมพงษ์นะครับ
ผมโต้ครับ เอ๊ะทำไมวันนี้คุณฮงแต่งตัวดีจังครับ
ก็ไงสิครับ ก็วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องศิษย์เก่าดีเด่นไงครับ เราเลยต้องมาแต่งตัวให้ถูกระเบียบกัน
อ๋อ ใช่นี่เองนะครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูศิษย์เก่าดีเด่นคนแรกกันเลยไปกันเลย
เลย นี่นะครับก็คือพี่ชุติมนต์เนตรสุวรรณนะครับ ศิษย์เก่าสาขาการจัดการ KU 77 พี่เขาเป็นถึงกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัท Option 4 Wheel ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์เลยนะครับ งั้นเราไปฟังพี่คนที่สองต่อเลยครับผม
ไปกันเลยครับ คนนี้นะครับ พี่เมษาใจมนหรือที่เรียกว่าพี่เมษานั่นเองครับ พี่เขาเป็นศิษย์เก่าสาขาการจัดการรุ่น KU 77 ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานผลิตน้ำดื่มและ OEM น้ำดื่ม ให้กับองค์กรและหน่วยงานต่างๆ และเปิดคาเฟ่ที่ชื่อว่า Big Bag Gogo จากการต่อยอดจากมหาวิทยาลัย ซึ่งปัจจุบันมีหน้าร้านจริงและกำลังขยายสาขาและแฟรนไชส์ครับ
ได้ยินมาว่าพี่เมษาจะมาให้ความรู้พวกเราในวัน Business Day ด้วยไหมครับ
โอ้โห เป็นเกียรติกับพวกเรามากเลยนะครับ
ครับผมงั้นเราไปติดตามพี่คนต่อไปได้เลยครับผม
ไปกันเลย
คนนี้นะครับพี่ชยานินโภคาบริบูรณ์หรือพี่ต้านั่นเองนะครับศิษย์เก่าสาขาการจัดการ KU 76 Traditional สังกัด Online Station ตำแหน่ง Associate Account Manager Consumer Product
ส่วนคนนี้นะครับคือพี่กอบัวสุภาพรหรือที่เรียกว่าพี่แฝดนะครับนิสิตเก่าสาขาการจัดการรุ่น KU 76 ตอนนี้พี่เขาทำตำแหน่งพนักงานบริหารพัสดุ กองจัดหาพัสดุโครงการ ฝ่ายจัดซื้อและบริการ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.
ครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับพี่นัทนะครับผม มีชื่อจริงว่าณัฐวัฒน์ประทีปณกลาง เป็นศิษย์เก่าสาขาการจัดการ KU 76 ตอนนี้พี่เขาเป็น Senior Business Development Executive CP Potential Leader Development Program บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP Lotus
และแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนี้กันแล้วนะครับ คนนี้นะครับพี่อาร์มวิจักรธรรมเลิศนิสิตเก่าสาขาการจัดการรุ่น KU 76 ตำแหน่งที่พี่เขาทำอยู่ตอนนี้นะครับ คือ Senior Business Development Executive CP Potential Leader Development Program ของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP แมคโครนั่นเองครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำรุ่นพี่ทั้งหกคนของพวกเรา
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
แล้วครั้งหน้าพวกเราจะมาทำคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย